ได้ฮะ
เขาอยากเดินเท้าเปล่า
ทายไหม กินเหมือนสปาเกตตี้เลย กินต้องเป็นสปาเกตตี้อ่ะ
เอามัสมั่นใช่ไหมเนี่ย
กินได้แต่ไก่มัสมั่นแท้เลย
อันนี้ได้ของแท้
ขอบคุณค่ะ
ว้าวไปล้างหรือบอก
มันดูมีไปหรือเปล่าใช่ไหมไม่นะพี่จะดูนะ โหดำแย่โอ้โห รู้ตัวว่าดำไหม
ทำไมเหรอ
ขอเวลาขอเวลาน้องเดี๋ยวน้องดูพี่นะ
มันดูมีไปหรือเปล่า
พี่ต้องตักกับพี่น้อง
เนี่ยโอ้ยอยากกินแกงจืดมากเลยอ่ะตัวร้อนปะตัวร้อนปะ
เมื่อคืนโดนอะไรเปล่า
เอาแล้ว
อะไรป่วยคนป่วย
ตัวร้อนอ่ะตัวร้อน น้องก็มึงไม่ติดพี่อ่ะ
กุ้งอีกแล้ว
เริ่มแล้วกินยาไปดักไว้
ขึ้นมาไป ข้างมันเด็กเลย
ตรุ่มตุ้มตุ้มเอากินด้วยกันเปล่าต้มจืดอ่ะพี่
เอาต่างต้มจืดมา
ตักกับข้าวไปกินเลย มัสมั่นไข่
ที่นั่งคนหล่อ
ทำไมมามัสมั่นมื้อเย็นอย่างเงี้ย
ใช่เปล่า
หรือว่า
ไม่แฟร์เลยอ่ะ
ก็กินเลย
กินแล้วเดี๋ยวเต้นเนี่ยเยอะ
โอ้ยโดนพุงเราอ่ะโอ้ เอ้ยน้องไม่เอาข้าวไม่เอาข้าว
จริงไหม
นี่ไงในที่สุดก็ได้กินแล้วเนี่ยเต้าหู้เนี่ย เต้าหู้แครอท
เยอะหน่อย
ใช้เยอะใช้จานเยอะ
ใครล้างเลย
เออ
ขอโทษ
คุณปอนวีสี่ครับผมตัวนี้นะครับผมใช่เปล่า
ใช่หรอ
ใส่เวฟสักหน่อยเปล่า
ใครกินเต้าหู้บ้างตักก่อนเลย หนึ่ง
บอลวีสี่ครับผม
วีสี่ตักไปแล้วครับ
ครับผมเอาไหนมากินอ่ะ
ใครแกล้งอ่ะ
อะไรพี่
เต้าหู้แล้ว
เอาไปแล้วอย่างเยอะ ขอถ้วยหนึ่งได้ป่ะเดี๋ยวตักไก่ให้
ใครบอกสปาเกตตี้
ครับผมครับผมครับผม โอ้
สวัสดีครับผมปอนวีสี่
ครับผม ช้อนหายครับผม
กินต้มจืดดีกว่า
สวัสดีครับผมเววีห้าครับผม
มุกดำมีหนึ่งค่ะ
เฮ้ยมัสมั่นอร่อย
นี่ก็ชอบ เราขอโทษตั้งใจ เราไม่เล่นก็ได้ เราต้องหิวมาก
สวัสดีครับปูนวิครับผม
เป็นคำถามที่เท่มากเอามันไหม
เอามันมัน
เฮ้ยน้องตักมาเลย
ได้เดี๋ยวตักให้
ขอมันเยอะๆครับ
จัดไปครับ
ไก่เน้นๆครับ
ผม
เอามันไหม
ข้าวแค่มันไม่พอหรอก
เอาไปหมดเลยเปล่า
ปวดหัวมันขึ้นมา
เปล่าแบบเริ่มตัวร้อน
เพิ่งกินพายสับปะรดไปปะ
อยากอยากจะไปขาย อยากจะไปคนขายข้าวมันไก่มากเลย
ทำไมครับ
จะได้ถามเขาว่าเอาตูดไหมตูดไก่ไง
ลามกอ่ะ
ปูนเป็นคนนี้แหละ
เอา
ไม่มีมีดด้วย
ลองคิดดูให้กินข้าวขาหมูเงี้ยถ้าขายขายขาหมูก็ดีนะ
อ้าว
เอามันไหม
ไม่กินข้าว
มันไหม
เล่นแต่ละอย่างได้แบบเสียวๆนะ
เวเขินเลย
ต้องตุนเดี๋ยวพูดเลย
เห็นแล้วดิ้นเลยเหรอดิ้นเลย
แช่ตู้เย็นก่อน
ไม่กินข้าวเหรอ
นั่งนี่คนหล่อนั่งนี่
คนหล่อนั่งนี่นี่แก๊งคนหล่อ
มีแค่นี้เหรอตัวนู้นเนี่ยตัว
แก๊งคนหล่อผม
ไม่นับคนไม่หล่อ
ครับผมครับผมครับผม
ไม่เอายำ
ของใครเนี่ยได้ครับผม
ทำไมอ่ะ
ไม่มี
มีแต่ลองเลยเนี่ยคนที่สลับ
เอาไหมหวย
ลอง
แสดงนะอุตส่าห์ส่งมาให้
กินอีกไม่พอหรอกใครรู้ตัวว่าหล่อนั่งนี่นะครับ
มัสมั่นมาป่ะ
มาแล้วจัดมาหมดแล้ว
ก็มา
มันต้องได้นะพี่
ก็เลยดูไม่สบายดูไม่รับเลยครับ
เฮ้ยอะไรตักกลับไปหมดแล้วใช่ปะตักแต่ข้าวอย่างเดียวนะ
มัตตบะ
รู้บอกว่าทำไม
ไม่รู้
ขอบคุณเฮ้ยอร่อย
อืม
เมีย
หืมหืม
เฮ้ยคนหล่อ
ผมไม่หล่อครับ
ผมไม่หล่อต้องพูด
แค่นี้
แล้วคน
ทางนี้ไม่มี
ไม่เอา
มันขึ้นมาอร่อยมาก
ไม่ให้
กินบ่อยมาก
เดี๋ยวผมคนเดียวไม่ติดไม่บอกผม
เนี่ยแก๊งคนหล่อ
เดี๋ยวออกกำลังกายต่อ อะไรอร่อยมากเลยนะคะก่อน
มันสมันเด็ดจริงพูดเลย
อร่อยมาก เป็นลม ตาทิ้งขยะ
จะบอกแล้วช้อนหมด
น้ำไม่เย็นไม่มีหรอก
โอ้ย
ทำไม
ไม่ตักอยู่เลย
อร่อยมาก
ตักอยู่
ไม่มีพริกไทยไม่ชอบ
ไม่ได้ไม่ได้ที่แบบห้ามเล่น
เออ
เอาต้องเก็บเป็นถุงไว้ที่นี่นะ
จำไม่ได้
ห้ามเล่น
เครื่องคานเลย
พี่มันเยอะพี่ไม่เอาเนี่ยพี่มันกินมันเยอะช่วยกินไง
เนี่ย thank you ที่เชื่อไหมมี
หยางยะหยาง
มาเรื่องเรียนสองคนอ่ะ
อยู่ ได้ยังครับ จริงๆแม็กไม่ชื่อภาษาเหนือหรือว่า
โหมันให้มีให้อยู่นั่งมากเลยดิพี่อ่ะ ให้นั่งปะล่ะ ให้นั่งก็เยอะ
ถูกต้องเดี๋ยวเรามาติดกันแล้ว
อะไรอ่ะ
นิบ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 
มีอะไร
บางทีเขาอยาก
เขาบอกว่านี่นี่คือไก่กรอบ
จริงไหมโอ้โหเสียงได้
เห็นเล่นตั้งแต่
ไปวีสาม
เล่นแต่กล้วยกรอบนะ
ไปวีสาม
อะไรวะ
ใช่
อ๋อ
พี่มาดิ
แต่ต้มต้มต้มจืดอะ แคลอรี่น้อย
เพื่อนไม่กินผักเหรอ เอ็มเหรอ
เอาเลย นี่มันกำลังตักผักขึ้นมากิน
อ๋อนึกว่ากำลังจะตักออก
พี่ตักแต่ผักมาเมื่อกี้
ส้มได้กินส้มแล้วแม่ อุ้ย
พี่มุกปากเอาหน่อยค่ะ เอาส้มหนึ่งแอปเปิ้ลเขียวหนึ่ง
ส้ม ส้มมากินมา
เอาเขียวแอปเปิ้ลเขียวป่ะเอาเอามีแล้ว
อิ่มเลยอิ่มเลย
ไม่อ้วนเท่าแดง
จริงเหรอ
ค่ะ
จริง จะกินน้ำส้มคั้น อุ้ยป้าเอาไปก่อนไหน
กินโปรตีนดีกว่า
เนาะ พรุ่งนี้แล้วกัน
คืนนี้ดีกว่า
พูดคนเดียว ไม่ถึง
ป่าป้าเอาโปรตีนมาให้ ป้ากลัวเหนื่อย
อร่อยไหม
อืม
ขม ต้องเหรอ
บอก ขมไหม อันต่อไปก็ขม อันต่อไปก็ขมอ่ะ เราจะกินทำไมอ่ะ
เอา
มานี่เลย มานี่เลย
แต่ยังแบบปิดท้าย
โอ้ย ที่ตามหา
กินเหรอ